สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จุดจบสายดูดคลิปครับ โดนฟ้อง 500 ล้านบาท ก็ยังไม่เป็นข่าวนะ แต่ว่าไปเจอใน TikTok มานะครับ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์นะครับทุกคนแต่ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้นะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับผมไปเจอมาใน TikTok นะครับ เป็นuser นะครับ ชื่อว่าคุณ ceo waris นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ไปส่องๆกันได้นะทุกคน นี่ลิงก์นี้ลิงก์นี้TikTok เดี๋ยวทิ้งไว้ให้หมดเลยนะครับ reference สำหรับ ceo waris นะครับ ผู้ติดตามนะครับ 7.4 ล้านคนนะ มีการกดถูกใจ 375 ล้านครั้งสุดยอดนะครับ ทุกคนนี้ผมก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ คุณ ceo waris คือใครนะครับว่า ceo waris บาร์บี้วิงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับบาร์บี้วิงนะครับ เป็นหนึ่งในอาหารเสริมที่มียอดขายดีอันดับหนึ่งทุกคนยอดทะลุ 100 ล้านบาทนะครับ ภายใต้การบริหารงานของคุณวริศวริษานะครับสระโวหารนะ CEO Idol Young Gen นะครับ โอ้โห นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรแบรนด์อาหารเสริมนะทุกคน แล้วก็ยังเป็นหนึ่งในเด็ดไอดอลนะครับ ที่มีผู้ติดตามร่วม 1 ล้านจริงคิด7 ล้านเนาะนิตยสาร SME สร้างอาชีพนะครับ อันนี้ผมเอาข้อมูลมาจาก SME สร้างอาชีพนะ ลิงก์นี้ทิ้ง reference ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะต่อกันเรื่องของเรานะครับ ที่ไปเจอคุณ ceo waris มา ไปเจอคลิปนี้มาทุกคนไปเจอคลิปนี้มานะครับ บอกว่าแจ้งความแน่ไม่คิดว่าจะเกิดกับตัวเองทุกคนอาจจะไปดูที่ลิงก์นี้ได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมฟังเนื้อหามาแล้วก็คือ คุณวริศนะครับเขาทำ TikTok นะครับ ก็มีทำคลิปลง TikTok ก็มีผู้ติดตามมียอดวิวมหาศาล ปรากฏว่ามีคนนะครับที่ไม่ใช่คุณวริศนะ คนอื่นนะครับ คนอื่นเอาคลิปใน TikTok มาลงใน YouTube Short นะครับ YouTube Short แล้วปรากฏว่าผู้ติดตามเนี่ยมีแบบโหหลายหลายช่องนะ ไม่ได้มีแค่ช่องเดียวมีหลายช่อง แต่ช่องที่ผู้ติดตามเยอะก็200,000กว่าคนนะครับ200,000กว่า Subscribe ที่เป็นคลิปของคุณวริศหมดเลยนะ ซึ่งคุณวริศบอกว่ารู้อยู่แล้ว แต่ตอนแรกยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ จนคุณวริศไปทำ YouTube ด้วยนะครับ เอาคลิปไปลง YouTube ด้วย แล้วปรากฏว่าไอช่องปลอมอ่ะทุกคนช่องปลอมนะครับ มากด report คุณวริศทุกคนนี่แหละครับ ความพีคนะครับ อยู่ดีไม่ว่าดีนะครับ ไปกด report เจ้าของช่องตัวจริงนะครับ เจ้าของคลิปตัวจริงนะทุกคน คุณวริศก็เลยบอกอ้าวโหมาทำอย่างนี้กันได้ยังไงนะครับ ก็เลย บอกว่าแจ้งความแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมานะทุกคน ทีนี้ผมก็เลยเกิดความสงสัยขึ้นมานะครับ ไป search ใน YouTube นะ แล้วก็ลองพิมพ์ ceo waris นะฮะ ceo waris นะ ลองพิมพ์เล่นๆดูก็ได้ครับทุกคน ปรากฏว่ามันมีจริงๆทุกคน เนี่ยฮะ ceo waris Barbie Wing นะครับ ผู้ติดตามเนี่ย200,000 81,000 คน 200,000 นี่ได้โล่ YouTube ไปเรียบร้อยนะ แล้วก็มีวิดีโอ 283 รายการ เฮ้ย ทุกคนได้ด้วยเหรอแบบนี้นะครับ เขามีการใส่แบบรูปเหมือนของ ceo waris เลย แล้วก็เป็นคลิป short นะฮะ คลิปวิดีโอเดี่ยวๆเนี่ยมีอยู่แค่ 2 คลิปเท่านั้นนะฮะ ที่เหลือเป็นคลิป short หมดเลย ก็คือเหมือนกับไปเอาจากใน TikTok มา แล้วก็มาใส่ในนี้นะทุกคน ทีนี้เราก็เลยดูนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็น TikTok หมดเลยนะครับ แล้วแต่ละวิวเนี่ย แต่ละคลิปนะครับ 190,000 200,000 300,000 500,000 2.1 ล้าน 2.4 ล้าน โห ทุกคนมันอะไรจะกันขนาดนั้น และนอกจากนั้นนะครับ ก็คุณวริศก็มีช่องจริงนะครับ อันนี้คือช่องจริงของคุณ ceo waris เลยนะ นี่เขาใช้คำว่าช่องจริงนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามอยู่ที่ 1.55 พันนะครับ 15,000 Subscribe ก็เหมือนเพิ่งเริ่มทำด้วยนะ แล้วก็ได้ 10,000 sub เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราทำมา 2 ปีแล้ว <laughs> ยังไม่ถึง 15,000 เลย แล้วก็ช่องจริงก็จะมีคลิปที่ไปแจ้งความนะครับ นี่คลิปที่เรียกร้องค่าเสียหาย 500 ล้านที่สถานีตำรวจนะ เอาเรื่องให้ถึงที่สุด ซึ่งช่องปลอมไม่มีคลิปนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเจ้าของช่องตัวจริงนะครับ ลง TikTok ก็เอามาลงใน YouTube ต่อเลย ช่องปลอมก๊อปมาลงไม่ทันไง ดังนั้นช่องปลอมก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ของช่อง ceo waris ตัวจริงเอาไว้ให้ด้วยนะครับ มี Handle นะครับ ceo waris นะครับ แล้วก็ ต้นกล้าน่าจะเป็นชื่อของลูกชายต้นกล้านะครับ โอเค แล้วเรามาดูคลิปนี้นะครับ ทิ้งนี้ให้ดูนะ เตรียมเรียกร้องค่าเสียหาย 500 ล้านเป็นคลิปที่ 3 นะ ต่อเนื่องกันมานะครับ ซึ่งผมก็เลยส่องในคลิปปรากฏว่านี่ทุกคน <laughs> ช่องปลอม เห็นไหมอันนี้เป็นภาพจากในคลิปใน TikTok นะ ก็จะมีชื่อ ceo waris Short มีแบบชื่อแบบนี้ด้วยนะทุกคน แล้วก็มีช่องปลอมอันนี้อันกลางเนาะ ceo waris นะครับ แล้วก็ช่องนี้นะครับ ตั้งชื่อเขาลูกเขาอีกหากนะครับ ต้นกล้า ก็เลยไปแอบส่องเพิ่มนะครับ เอา ceo waris Short ไป search ดูใน YouTube ปรากฏว่าไม่เจอทุกคน ไปเจออันนี้มีผู้ติดตาม 2 คน ก็เลยคิดว่าไม่น่าใช่นะครับ แต่เราก็เลยย้อนกลับมาดูว่า ceo waris Short เนี่ยมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 9.8 หมื่นคน สังเกตเลขตรงนี้นะ ทุกคนลองดูเลขนี้ มันไม่ชัดมากแต่ว่าเป็น 9.8 แน่นอน แล้วก็มีหมื่นเพราะว่าหมื่นนะครับ ก็เลยเดาว่านะครับ เดาว่าน่าจะ 9.8 หมื่นเนี่ย มีโอกาสที่สมมุติว่าจะโดนจับแล้วก็จะเปลี่ยนชื่อช่องอะไรอย่างนี้ใช่ปะก็เดานะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ก็ขอยังไม่พาดพิงนะครับ แค่เล่าสู่กันฟังว่ามีข้อน่าสังเกตว่าพอพิมพ์อันนี้พอพิมพ์ชื่อ ceo waris Short เข้าไปเนี่ย แล้วก็มีช่องแบบเนี้ยโผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้ของต่างประเทศน่าจะไม่ค่อยเกี่ยวเนาะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ลองไปส่องๆดูแล้วกันนะทุกคน เราไม่ให้ความเห็นนะ มันเปลี่ยนชื่อช่องได้นะครับ เปลี่ยน handle ได้ เปลี่ยนชื่อช่องได้ แต่จำนวนผู้ติดตามเปลี่ยนยากครับเปลี่ยนยาก และช่องที่สมมุติมีผู้ติดตามแบบหลักใกล้ๆแสนแล้วมีคลิปอยู่คลิปเดียวเนี่ย มันก็ยิ่งมีความแปลกเข้าไปอีกนะ ก็ลองไปส่องๆดูกันได้นะครับ ต่อมาอันนี้ก็อีกช่องหนึ่งนะครับ ใช้ชื่อต้นกล้าเลยนะทุกคน อันนี้ก็ลง short เอาไว้นะครับ ก็ยังมีไม่เยอะนะ ก็ผู้ติดตามอยู่ที่ 300 กว่า 46 วิดีโอ แต่ว่าโดนแจ้งความเป็นที่เรียบร้อย ก็นะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรต่อนะทุกคน เอาคลิปเข้ามานะครับ คำถามที่ทุกคนสงสัยกันมากเห็นใน YouTube เนี่ยมีคนแบบเอาคลิปคนอื่นมาลง มันทำได้ไหม มันผิดกฎหรือเปล่านะ นี่คำตอบนะครับ หนึ่งเลยนะ คนที่ทำคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับ คือเจ้าของลิขสิทธิ์ครับ เรียกว่าผู้สร้างสรรค์ เขาเป็นเจ้าของโดยกฎหมาย เจ้าของโดยธรรมชาติ เจ้าของที่กฎหมายรับรองสิทธิ์ให้เขาแล้ว ถึงเขาจะไม่เผยแพร่ผลงานในช่องแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ แต่เขาคือเจ้าของลิขสิทธิ์ เวลาเขาเริ่มถ่ายคลิป เหมือนเราไปถ่ายภาพอะครับ เราถ่ายภาพตัวเราเอง เราคือเจ้าของลิขสิทธิ์ภาพนั้นนะครับ เพราะเราเป็นคนถ่ายถูกป่ะ ทีนี้คำถามต่อมานะครับ user fair นะครับไม่ใช่ user fair fair use fair use ใน YouTube มันจะมีหลัก fair use อยู่ก็คือเอาเนื้อหาที่มีลิขสิทธิ์มาใช้นะครับ เอาเนื้อหาที่มีลิขสิทธิ์มาใช้ แต่ใช้เพื่อประกอบความคิดเห็น ล้อเลียน รีวิว วิจารณ์นะครับ หรือว่า เขาเรียกว่าแสดงว่าวิดีโอของคุณมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาดังกล่าวให้ต่างไปจากเดิม และไม่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ คุณสามารถโต้แย้งกลับได้ ความหมายคือเช่น เราเอาคลิปมาส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็พูดถึงคลิปนี้นู่นนี่นั่น ถ้าสังเกตดีๆ Fair Use เนี่ยลองไปดูช่องในอาร์มก็ได้ ในอาร์มก็จะเอาคลิปต่างๆเนี่ยเข้ามาแล้วก็แบบมาดูกับแฟนคลับด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่ในอาร์มก็จะไปขออนุญาตเจ้าของคลิปก่อนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเอามาตัดต่อแล้วมันเหลือสัก 10% ของเนื้อหาเนี่ยทั้งหมดสมมุติคลิปคุณมีความยาว 10 นาที แล้วมีคลิปของคนอื่นอยู่ 1 นาที เพื่อที่จะใช้ในการ พูดถึงกล่าวถึงอ้างถึงด้วยความบริสุทธิ์ใจ อันเนี้ยมันก็เป็น fair use ใน YouTube อยู่นะครับ แต่ว่าในโลกความเป็นจริงก็อาจจะโดนฟ้องได้นะอันนี้ก็ต้องไปดูให้ดีเจตนาให้ดีนะครับทุกคน อ่ะและคำถามต่อมาละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยมันมีความผิดทางกฎหมายไหมนะครับ ก็ถ้าเป็นละเมิดโดยตรงนะครับ ก็คือทำซ้ำดัดแปลงก็คือดูดมาตรงๆนะดูดมาตรงๆเลยนะครับก็โดนนะครับ แล้วก็ละเมิดโดยอ้อมคือการทำทางการค้าเอามาขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าการกระทำที่มีส่วนสนับสนุนให้เกิดการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ทั้งที่ ผู้กระทำรู้อยู่แล้วว่างานใดทำขึ้นโดยละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นนะและยังทำเพื่อหากำไรเนี่ยได้แก่ขายมีไว้ขายให้เช่าเสนอให้เช่านู่นนี่นั่นเผยแผ่ต่อสาธารณะแจกจ่ายในลักษณะที่อาจให้เกิดความเสียหายต่อเจ้าของลิขสิทธิ์ นำและหรือสั่งเข้ามาในราชอาณาจักรอันนี้ก็มีความผิดตามกฎหมายนะครับ เช่นกรณีก็คือไปเอาคลิปของ ceo waris มานะครับ แล้วก็เอามาใส่ใน YouTube Shorts นะครับ แล้วก็มีผู้ติดตาม 200,000 กว่า ก็น่าจะมีรายได้แหละ ผมว่านะ และที่สำคัญคือไปร้องเรียนเขาให้เขาเกิดความเสียหายอีก เพราะว่าเวลาเราไปร้องเรียนช่องคนอื่นใช่ป่ะ ก็จะโดน strike โดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยขนาดคุณเป็นคนเอาเขามานะครับ แล้วคุณยังไปฟ้องเขาอีกใน YouTube นะ ไม่ได้ว่าในความเป็นจริงฟ้องไม่ได้ ในความเป็นจริงคุณก็ถูกฟ้องไปนะครับ บทกำหนดโทษนะฮะ นี่ถ้าเป็นตามกฎหมายเนี่ยก็ปรับนะครับ 20,000 ถึง 200,000 นะครับ และกรรมมีไว้เพื่อการค้าจำคุก 6 เดือนถึง 4 ปี หรือปรับ 100,000 ถึง 800,000 นะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วก็ละเมิดลิขสิทธิ์ทางอ้อมนี่ก็ 10,000 ถึง 100,000 นะ หากทำเพื่อการค้าก็โทษจำคุกตั้งแต่ 3 เดือนถึง 2 ปี ปรับตั้งแต่ 50,000 ถึง 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อันนี้เป็นคดีที่มีบทลงโทษหรือคดีอาญานั่นเอง ส่วนคดีแพ่งนะครับ ก็สามารถที่จะเจ้าของลิขสิทธิ์สามารถที่จะไปฟ้องร้องเพิ่มเติมได้อีกนะทุกคน อ่ะคำถามต่อมาแล้วไอ้คนที่เอาคลิปคนอื่นเข้าไปเนี่ยมันหาตัวจริงเจอไหมนะครับ ผมเล่าเคสหนึ่งที่เพิ่งทำไปล่าสุดนี้นะครับ ก็คือน้องคนนี้นะครับ ช่องนี้เลยนะโดนแฮ็กช่องนะครับ แฮ็กแบบหายไปเลยนะครับช่องหายไปเลย แล้วก็อีเมลถูกเปลี่ยนด้วยนะครับ แต่ YouTube สามารถที่จะขอคืนทุกอย่างมาได้หมดนะฮะ ดังนั้นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตาม IP อะไรต่างๆเนี่ยไม่ยากเลย และที่สำคัญนะ ถ้าเกิดคุณยิ่งเปิดสร้างรายได้แล้วนะครับ คุณมีทั้งบัตรประชาชนที่คุณต้องยื่นให้ YouTube นะฮะ คุณมีทั้งชื่อนามสกุลนะครับ คุณมีทั้งบัญชีธนาคารรับเงินจาก YouTube ทุกอย่างเป็นหลักฐานได้หมดครับ แล้วก็มันไม่ได้ยากนะ จะขอเอกสารหรือว่าหลักฐานจากทาง Google หรือ YouTube เนี่ย ก็คือขอหมายศาล แล้วเอาหมายศาลไปยื่นที่บริษัท แล้วบริษัทก็จะส่งข้อมูลกลับมาให้ที่ตำรวจ เพื่อใช้ประกอบการเรียกร้องผู้เสียหายออกมานะครับ ขอแค่มีลิงก์ขอแค่มีลิงก์คลิป หรือว่ามี handle ก็ได้นะ จริงๆอ่ะเก็บไว้ได้หมดเลยหลักฐานพวกนี้นะครับ เพื่อส่งให้กับGoogle ส่งให้ YouTube แล้วก็ขอเป็นข้อมูลกลับมา เขา backup หลังบ้านกลับมาให้ได้หมด ถึงจะเปลี่ยนชื่อช่อง ถึงจะเปลี่ยน handle ถึงจะเปลี่ยนรูปลบคลิปออกไม่พ้นนะครับ เพราะว่าอย่างช่องนี้โดนลบคลิปนะครับ 200 กว่าคลิปนะ ก็ได้คืนมาทั้งหมดนะทุกคน YouTube backup คลิปคืนให้หมดเลยนะ แล้วก็ยอดวิวคืนหมดนะครับ ถึงจะลบไปแล้วก็ไม่ใช่ว่ามันจะหายไปนะครับ มันมี digital footprint อยู่นะ ระวังกันไว้นะครับ ต่อมานะครับ เรามาส่องรายได้กันดีกว่า อันนี้เราไปดูช่องที่ 200,000 กว่า sub นะครับ ceo waris Wabi Bing นี่เขาพยายามเปลี่ยนหน้าปกช่องนะ ก็มียอดวิวนะครับ โอ้ ช่องเพิ่งสร้างด้วยทุกคน 25 มีนาคม 2023 พระเจ้าจอร์จ อะไรกันเนี่ย 2023 แน่เพิ่งสร้างได้ 200,000 sub แล้ว ของเรานี่ 2 ปีกว่าแล้ว ยังไม่ถึง 20,000 sub เลย ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามให้เราด้วยนะ อ่ะ ยอดวิวรวมนะครับ 212 ล้าน 212 ล้าน เราก็มีข้อมูลจาก ช่องนี้นะครับ เป็นคลิปวิดีโอนะ รอดไปด้วยกันเขาส่องรายได้ยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์นะ1 ล้านวิวนะครับ rate โดยประมาณนะ จะอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ ทีนี้212 ล้านวิว 212 ล้านวิวนะครับ ก็รายได้คูณนะ นับเป็นวิว เอ้ย ไม่ใช่ดิทุกคนมันคูณ 20,000 ไม่ได้ทุกคนโทษที มันก็คือคูณตัดล้านไปตัวหนึ่งถูกป่ะ มันก็จะเหลือ 21 ล้าน ถูกป่ะ คูณ 20,000 ตัดศูนย์ออกไปตัวหนึ่งนะ ไม่ใช่ 4,000 น่าจะประมาณอยู่สัก400 ล้านบาทนะครับ 400 ล้าน ประมาณ 400 ล้าน ซึ่ง ก็คิดว่าไม่ถึงตัวเลขนี้ไม่ถึงนะครับ เพราะว่ายอดวิวนี้มาจากคลิปหลักนะครับ หรือว่าคลิปวิดีโอปกติที่ไม่ใช่คลิป short แต่ว่าช่องนี้เขาไปลงคลิป short นะครับ ซึ่งยอดวิวคลิป short 200 กว่าล้านเนี่ย ผมก็เลยลองเทียบรายได้นะ ซึ่งผมไม่รู้ช่องอื่นเป็นเหมือนผมไหม แต่นี้คือลองรายได้ของช่องเราแล้วกัน คลิป short ผมเนี่ยมียอดวิวอยู่ 4.2 หมื่นนะครับ 40,000 วิวละพูดง่ายๆนะครับ ก็มีรายได้อยู่ที่ประมาณ 0.7 เหรียญนะ ประมาณเท่าไหร่21 บาทป่ะ21 บาทโดยประมาณนะครับ 23 อ่ะ 23 บาทแล้วกัน อ่ะ ทีนี้เราเอา 40,000 วิวนะครับ ได้ประมาณ 23 บาท ผมก็เลยเอา 200 ล้านวิวนะครับ มาตั้งแล้วหารด้วย 42,000 นะครับ แล้วก็คูณด้วย 23 บาท เข้าใจว่านะ โดยประมาณน่าจะมีรายได้ไปแล้วนะครับ ตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภามิถุนา 4 เดือนนี้ได้เงินไปราวๆ 100,000 ถึง 200,000 บาท อ่ะ โดยประมาณนะ 100,000 ถึง 200,000 บาทนะครับ แต่ว่าโดนฟ้องไปแล้ว 500 ล้านบาท ก็ชั่งใจกันดูแล้วกันครับ ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างเป็นกรณีเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับสำหรับใครที่เอาคลิปของคนอื่นมานะครับ มาลงใน YouTube ต่างๆนะ โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตนะครับ ถึงขออนุญาต แต่ถ้าเกิดเขาไม่อนุญาตก็ไม่ได้นะ และการที่จะได้รับอนุญาตเนี่ยก็ต้องควรได้รับเป็นเอกสารลายลักษณ์อักษรนะครับ บางคนก็จะแบบ คนนี้เขาบอกว่าเอาไปเลยเอาไปเลยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดไปโดนฟ้องร้องก็ไม่มีหลักฐานนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะทุกคนสำหรับเคสนี้ก็เห็นใจคุณวาริศนะครับ เพราะว่าพอไปทำ YouTube โดนช่องปลอม report มาได้ยังไงกันนะครับทุกคน โอเคครับ ถ้าสมมุติคุณวริศมาเจอช่องเรานะครับ แล้วอยากจะสปอนเซอร์ก็ยินดีนะครับ เราจะเอารูปภาพของแบรนด์ติดเอาไว้ให้ทุกคลิปเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้ครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ มีความคิดเห็นยังไงสามารถพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ สามารถให้กำลังใจด้วย Super Thanks นะครับ เลี้ยงกาแฟ NJ นะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ